สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้ป่า และก็ถึงคิวของ R1SE อีกแล้วนะจ๊ะ R1SE R1SE นั่นเองนะคะ ซึ่งเราดำเนินมาจนถึง อี พี ที่ เจ็ดแล้ว ซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายที่เราจะอัดในของรายการ We Are Blazing แล้วเพราะอะไรคะ เพราะ อี พี แปดทำไปแล้วจ้ะ
ใช่
ทำทำมาแบบต้นๆเลยอ่ะ
น้องน้องอาจจะงงว่า เฮ้ย พี่มันยังมีอีก อี พี หนึ่งอ๋อไม่ พี่ทำแล้ว
เออแล้วคุณไว้ก็หายจากไลฟ์ไปนานมาก
หายจากไลฟ์ไปนานมากจริงๆ
กลับมาแล้วใน อี พี
ไว้ดูล่าสุดคือสมัยที่อัดที่เชียงใหม่อะ
จริง
จำได้
ใช่
ซึ่งนานมาก
ก็คือเป็น
ก็คือ อี พี Final
อี พี Final
ใช่ก็คือ อี พี Final ที่เป็นน้องชุดนักเรียน
คนบ้า
คนบ้าเฟิงจือเฟิงจือ
ที่เป็นชุดนักเรียนแล้วก็
เฟิงจือเฟิงจือ
เป็นห้องเรียน
ที่น้องมีนั่งนั่งรถเข็นหนึ่ง
ใช่
คือ
อันนั้นก็คือชิงชนะเลิศไปแล้ว แต่ตอนนี้กลับมาที่รอบรองก่อน
แข่งใหม่
เป็นโนแลนเหรอ
จริง ใช่
เป็นโนแลน
เล่าเรื่องแบบ Inception
Inception เหรอ
คือเป็นขึ้นชื่อเรื่องช่องทำไม่ตามทำลายอ่ะ ก็ต้องคง
ตัวเอง
ก็คือต้องคงคอนเซ็ปต์นี้ไปจนจบ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำตามลายอย่างอื่นนะ คนไม่เคยครบด้วยเหมือนกัน
ใช่
จริง หน้าตาไม่คุ้นน้องบอกโอ๊ยพี่คะเหมือนเข้าผิดช่องไม่สับเปลี่ยนหมุนเวียน
ใช่จ้า
แต่ละคลิปก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย
ไม่เคยเคยไปดูคลิปสองคนมายังยังเนาะลองไปดูดู มันจะเงาเงาๆเลย
ๆ ในช่องก็คือแบบมีหลายๆคอนเทนต์ แล้วก็มีคลิปที่ทำสองคนนะเขินว่ะ
เอางี้ก่อนให้เอาพูดก่อนว่าว่าใน อี พี
กลับมาที่ R1SE ก่อน
โอเค
We Are Blazing เนี่ย ถ้า อี พี เจ็ด ก็คือรอบรองชนะเลิศเพราะอะไรจ๊ะ อี พี แปด คือชิงชนะเลิศที่เราถ่ายไปแล้ว กลับมาที่รอบรองก่อนนะตอนนั้นลืมลืมมาไปก่อนนะ มาถึงรอบรองเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สี่ วงด้วยกัน เพื่อที่เขาจะหา สอง วงสุดท้ายไปแข่งในรอบชิง เท่ากับรอบเนี้ยจะต้องถูกคัดออก สอง วง
อ่า
และมันก็เลยแบ่งเป็น สอง โชว์ เล่าเร็วๆนะทุกคน อันเนี้ยจะเป็นคลิปแรกของ part หนึ่งอ่ะเราจะทำเฉพาะโชว์แรกก่อนเพราะกลัวเดี๋ยวมันจะยาวไปนะ โชว์แรกอ่ะมันจะเป็นโชว์ที่ให้น้องอ่ะเลือก featuring กับอีกวงหนึ่งที่ที่อยู่ในเซตเดียวกันเนี่ยใช่ ซึ่งน้องอ่ะก็เลือก feat กับวงไอดอลวงหนึ่งของของของ forty-eight Group นะคะทุกคน ซึ่งจริงๆน้องกับวงเนี้ยเจอกันมาตลอดเลย เจอกันแล้วก็แข่งกันมาในหลาย ๆ รอบใช่ไหมที่เราเคยดูตอน อี พี นั้นไปเนาะก็ อี พี นี้ก็ยังมาเจอกันอีกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องอะจะมาด้วยเพลงอะไร ซึ่งเราให้ไว้ซ้อมมาแล้ว นั่นคือเพลงอะไรไว้
อ๋อ don't touch it You don't touch it
อย่าโดนใจ
You you ก็ไม่รู้พยายามแบบ พยายามแบบพยายามให้พูดอยู่แบบ
ไม่แน่ใจ
โอเค
โอเค
You
ด้วยความที่มันเป็น
You don't touch it
เดี๋ยวให้ไว้พูดภาษาอังกฤษ
You don't touch it
งั้นก็
แต่ก็เหมือนเดิมทุกครั้ง เราจะไปดูตั้งแต่ตอนซ้อมถูกต้อง
โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็
ไปดูกันเลย อี พี เจ็ด โชว์แรกจ้า
นี่เนาะ
有请 R 四十八 S E 带来新的原创作品。
อันนี้คือเป็นชื่อ
เป็นการ combine กันนั่นเอง
Touch It。
เปลี่ยนจากเลขหนึ่งเป็น สี่สิบแปด น่ารักเนาะ
嗯，我们跟 R1SE 的合作舞台音乐出来了吗？没有，现在什么都还没有。什么都没有，什么都没有。
这都几号了？
สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
现在是二十六号的
เหมือนเขาก็รู้นะว่าไรจะมาในแบบไหน
ชอบหน้าจังเลยอ่ะหน้าตาน่ารักจัง
就很慌，但是也是吓唬我，不知道怎么办。
新年快乐！
เหยาเฉินไม่ใช่โจเจิ้น
โจเจิ้นหนาน
กูขอโทษได้ไหม
我的要求不高，上台前编舞能出来吗？
อืม
看这个合作舞台。
最后一段副歌结束嘛，对吧？你给我的和声我录进去了嘛？反正就是一个和声的问题啊。为什么那么晚才给到四一老师他们歌？
ทำงานกันดึกๆ
这首歌
จริง ด้วยความที่คิวแล้วก็ทั้งสองวงดังมากทั้งคู่อ่ะ มันก็เลยไม่ได้มีเวลามาเจอกันง่ายๆเนาะ
像这次的旋律是按照别的女生的方法。
จะนา
มีนี่อีกแล้วลากไฟ
因为当时写歌的时候，傅立叶老师是不在的，我们只能猜的。到最后磊哥录导唱的时候，都是拿假声录，就是很尖的声音。然后其实就大家要在很短的时间内绞尽脑汁去把所有知道的、懂的、会的、听过的去把它弄出来。我觉得这个是可能比较难。
ไม่มีเวลาเจอกันคือต้อง
ต่างคนต่างแยกซ้อม
แยกกันซ้อมอ่ะ
เจอกันแล้ว
คนจีนหน้าตาดีจังเลยเนาะแม่ว่าไหมคะ
น่าจะสีทุกคนเลยนะผู้หญิงผู้ชายเลยนะ
เกรงเกรงเกรง
ดูซนๆนะแบบว่าเวลาที่แบบไม่ได้ stage อะชีวิต
งง
ดูดิ
สาวๆงง
ยาเงินส
咱一起有点抗抗。
ดูคึกว้ายทานตะกี้
就跟我们合作就对了，跟我们合作就对了。
วิลมเดี๋ยวชนไม่ไหวแล้วเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวชนหรอกนะ
ติดติด
ผิดเลยของมึงเลยกูกูพูดชื่อประธานผิดเลยขอโทษ
这边嘛，我们我们换这边，然后你就要撑过去，要撑过去，对。
อ๋อมันมีท่าต้องเข้าคู่กัน
เขินเขิน
可以吗？
没事，我们爱啊，对，
当时没关系。
ไปแล้วเราก็เขิน
เฮ้ยเขิน
好想拍下来啊！
โอ้ยน้องแบบ gentleman มากน้องเจนมากอ่ะ ไม่โดนตัวเลยอ่ะ ไม่กล้าโดนตัวน้องน่ารักจังเลย
怎么帅怎么来，姚老师帅不出来。八，现在是小绵羊，现在小绵羊。你们这样他怎么倒得下去啊？你得靠着他，
เก่ง
身体得靠着他。
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
杨老师，杨老师，把你抵出去。
โหมันยากอะไรขนาดนั้น
ไม่เหรอด้วยความเขินด้วยแม้ก็เลยบอกว่าไม่กล้าพิงไง
ถูกสุภาพบุรุษด้วยอะไรด้วย ไม่กล้าจับอ่ะปางไม่โดนหญิงไงมึง
อะไรนะ
ปางไม่โดนหญิงศิลปินเกาหลีก็เป็นคนจีนเขาก็เป็นกัน
นี่แหละเหยาเชิญตัวจริง
อยากเชิญมาละที่เวลาชอบถ่ายแล้วชอบทำมืออย่างงี้ปางไม่โดนหญิงเขาสุภาพบุรุษ
เกรงใจอะเนาะอ่ะจับแล้ว
哦，可以，
เคย
冒犯
คือถ้างั้นก็ซอฟกันไม่ได้อะแม่เฮ้ยขอโทษด้วยน่ารักอุ้ยน้องผู้หญิงน่ารักมากเลยอ่ะ
我倒了
เอาได้แล้ว
โอ้ท่ายากเหมือนกันนะ
ลงไปเยอะอยู่นะ
专业一点啊！
โอ้
โอ้โห
ไหวปะไหว
โอ้โห
ไหวปะไหว
你可以给他进来。对对对，就刚刚
ดูเซลเก่งเท่าไหร่ใหญ่
他有时候会有点。
再试一下。Four, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
我想赢，我不想输啊！没事，你手打在我身上好了。打在我身上，打在我身上，好了。
ไม่น้องน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารัก
我们要赢，有经验了，互动监察官。
โอ้ยดีเลย
Four, five, six, seven, eight, two, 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 two.
ไอ้ฉี่ได้แล้ว
点头是什么意思？我没找到人，我找错了。
เราอยู่ห้องซ้อมภูเขาแล้วหนึ่ง
对，我刚才以为他在这里，我一回头，
หาอยู่อ่ะ
我一回头没人。谢谢。
谢谢谢谢。
โอ้
Three, two, three, four, five.
โอ้ยคนเยอะไปไหนโลก
ก็คนเยอะอะเนาะ
Two, three, four, five, six, seven, eight.
เฮ้ยมุราคามิ
งง
หาตัวไม่เจอ
加入，打不过就加入。
Five, six, seven, eight, one.
不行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 
不行不行不行，
โอ้ยไม่กล้าโดดโอ้ยไม่กล้า
好像不太行，
有一点挤。
对对。
โอ้คนเยอะจริงอ่ะ
อยากเป็นภาษาจีนเลยอ่ะ
做交换的时候别这样啊，这人就
啊，
วันนี้ภาษาไทยก่อน
เฮ้ย น่ารักจังเลยอ่ะเฮ้ย
ท่านประธานเขาหลอก
ดูโอ้ยกูไม่ไหวแล้วอุ้ย
ให้แต่งหน้าทำผม
身上那种默契度。
ดมดมก่อนป้าแก่แล้ว
因为像是男团女团这样的演绎形式，在国内的内娱里面算是第一次吧。
大家一开始其实，呃，对于彼此也不是特别了解这样子的一个状态下去完成这样的一个舞台，其实一开始还是蛮慌的。最终虽然大家排练时间很短，但是很快就磨合得很好。我觉得这个，呃，也是我们都想看到的。
ภาพผมใหม่เนาะใช่ไหมเจ้าเลยอ่ะ
R forty eight S E。
R forty eight S E。
ดีมาก
在那河边的在那河边的猛男。
这太土了吧
！R forty S E， R forty S E。
S K。
หล่อจริง เด่นขึ้นมาเลยอ่ะ
เออแม่งอำน่ารักจังเลยอ่ะเป็นแบบที่ตา
เริ่มแล้ว
มาค่ะ
พวกผมน่ารัก
ดูกี่ทีก็คือหิวสไปร์เนอร์
อย่าดัน
โจ You don't touch it
โอ้
ฉากสวยนะ
โอ้โห
โอ้โห
เกิดเรื่อง
Your heart is aching, smile, even though it's breaking.
เหมือนเข้าไปใน museum ไหม
When there are clouds,
เป็นบอร์ดเวย์เหรอ
เกิน
ทำไมหล่อขนาดนี้อ่ะ
คุณจีมหล่อมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
อืม
夜色悄悄，
ว้าว
爬上树上，烟雾惊动，招纸缠绕。即使黑暗，也是主角。我想着没人叫得到。
สวยเนาะสวยทุกคนเลยอ่ะ
อืม
สวยจริง
华丽服装，微信隐藏，夜里的猫，眼睛发光，声音伪装，迷人方向，一不注意就心动了，掉进我圈套。
อื
โอ้
ม
没人能随意的
หืม อีเตยไหวไหมคะ
ลูกอันนี้ลูกดูโตมากเลยอะ
โอ้ยเละเลย
如果你主动的退出了这一次放过你其实也可以，但是你坚持不放弃，千万别装作不在意，别怪我没提前告诉 you don't touch me。
ว้าว
เอ้ยเอ้ย
โอ
โอ้โห
้ เชอชี
เอ้ย โอ้โห มีตีลังกาด้วยอ่ะ
ว้าวความสะบัดผมแบบพร้อมเพรียง
เฮ้ย
อืม
华丽服装，危险隐藏，夜里的梦，眼睛发光，
สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เนาะ
迷人方向，一不注意就心动了，掉进我圈套。
โอ้โห
ทำไมหล่อจังเลยอ่ะ
ซาร่า
น้องเล็กใช่ไหม
ใช่ โอ้ย ช่วงนี้คือว่ากูโดนแล้วแหละพี่ฉีเนี่ยคือดูไปดูมาเริ่มแบบ
ใช่ไหม
เออ
โห
อย่าใส่แว่น เอ๊ะแล้ว
โอ้ย
เขาเหมือนแบบบอดี้การ์ด
เออไปเป็นพระเอกอะไรได้เลยอ่ะ
ซี เอส ไอ
หล่อขนาดนี้อ่ะมาแล้วมาแล้ว
อ่าอันนี้ดูแบบพี่ซ้อม
คนจีนขาวมากเลยเนาะ
จริง แหมความยิ้มมุมปากนั้น
没人能随意的靠近我的世界，保持安全距离，靠近一点点，放松些，别那么警惕。如果你主动的退出了这一次，放过你其实也可以，但是你坚持不放弃，千万别装作不在意，别怪我没提前告诉你，千万别装作不在意，别怪我没提前告诉你，消息。
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเยาวชนก็ดีน้องผู้หญิงก็ดีอ่ะ ดีแบบดีคู่เลยอ่ะ
นี่มาแล้วเขาเดินเข้ามาหาแล้ว
โอ้สวยมาก
จริง มาแล้วใช่ไหม
โอ้ย
โอ้ คนเยอะๆแล้วคิดถึงอะไรคะ
<laughs> วงวงหนึ่งที่ต้องใช้พาโนรามาถ่ายรูปรวม
จริง feel เดียวกับ เอ็น ซี ที เลยอ่ะ น่าจะได้อยู่นะยี่สิบกว่าคนได้อยู่
จริงน่าจะได้อยู่วงละแบบสิบกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้าย
อุ้ยอุ้ยจะโดนยิง โอ้
ว้า
ย โอ้ยดีมาก
ชอบ
หุยเซอร์ไพรส์มาก
น้อง create โชว์กันเองแล้วแบบที
จริง
อันนี้เป็นเด็กทำเองหมดเลยปะ
ใช่คือให้ข้อมูล่เพิ่มเพิ่มเติม
จริงใช
คือด้วยความที่จริง ๆ แล้วอะ อี พี เนี้ยเขาจะให้เลือกเพลงทีมงานนะก็ให้เลือกเพลงใช่ปะแต่มันจะเป็น feel แบบ first come first serve ใครเลือกก่อนก็ได้ไปอะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายเหมือนแบบน้องน้องเลือกเพลงหนึ่งแล้วแหละ
อืม
แล้วพอเลือกตกลงกันแล้วว่าจะเลือกเพลงนี้ ทีมงานบอกว่าน้องห้ามแปลงเนื้อนะ
อืม
น้องก็แบบน้องอยากแต่งท่อนแรปเพิ่มอยากทำอะไรเพิ่มงั้นขอแต่งเองได้ไหมสรุปแต่งเอง
อืม อืม อ่ะเพลงนี้คือสรุปกลายเป็นเพลงที่น้องแต่งเอง
เล่นเอง
ใช่ไรท์แต่งเองแล้วก็ให้น้องผู้หญิงมีเออมีส่วนร่วม
ว้า ว
create นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือดีมากเลยอะเราเอ้ยถ้าจบอะไรดีมาก
อืม ถ้าเด็กทำเองก็คือถือว่าเก่ง
ใช่
ม
มาก
จริง
าก
จริงจริงๆไรซ์แต่งเองมีเพลงหนึ่งที่ไว้ไม่ได้ทำอันนั้นนะก็แต่งเองคือน้องอะมีความสามารถเรื่องการแต่งเพลงอยู่
เพราะรู้สึกว่าแบบ
ใช่
แล้ว
อยู่เหรอ
อืม
ใช่
ใช่ไหมตอน
อยู่เพลงรักเพลงเดียวของไรซ์นั่นแหละค่ะอันนั้น
โอ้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 
ดีมากดีมาก
แต่ถ้าเกิดพูดถึงความแบบทำเองอะเนาะ
แต่เหมือนแต่เหมือนที่สังเกตก็คือ อี พี นี้จะไม่มีเย็นสีเจียกั่บรั่วๆ
ใช
ลูก
ใช่
ซึ่งเป็น
ลูกเตยทั้งนั้น
ใช่ก็คือคนที่น้องชอบทั้งทั้งเต้ยชอบทั้งสองคน
ใช่
เมนเต้ยไปสอบจ้า
อ่า
น้องไปเอนทราน
ไปสอบใช่ให้กำลังใจน้อง
ชอบ
ใช่น้องไปเอนทราน
แต่น้องน่าจะสอบเสร็จแล้วตอนนี้
สอบสอบเสร็จแล้วไป
จริง
สอบเสร็จ
ได้แล้วแหละ
เออ
แล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงความแบบทำเองอะเนาะแบบเรารู้สึกว่าเด็กเก่งเพราะว่าคือการที่เอาเด็กมารวมกันแบบเอาง่ายๆตอนเราทำกีฬาสียี่สิบคนอะคือคิดเหนื่อยมากกับการที่จะต้องมาสวิตช์
อืม อืม
และและแต่ละคนก็จะมีไอเดียของตัวเองและกว่าการที่จะมา
โซนทำแบบ ใช่
แบบตกผลึกรวมกันเป็นหนึ่งโชว์ต่างคน่ต่าง
ใช
ถูก
ความคิดก็จะมีไอเดียของตัวเองแต่ว่าอันเนี้ยคือเหมือนกับว่าเป็นไอเดียของวงที่มันแบบออกมาได้อย่าง
ใช่ทั้งสอ
อืม
ชัดเจนมาก
งวง
อืม
เป็น main choreograph แบบทำออกมา
ก็คือครูทั้งสองทั้งสองวงมาคุยกันแล้วก็ช่วยร่วมกัน
มันเกิดเออ
อืมแต่มันทำออกมาดีนะรู้สึกว่าตอนแรกคือถ้าเกิดสมมติว่าเออถ้าจะทำถ้าพูดถึง
create ดีเนาะ
production ถ้าเกิดเราทำเองอ่ะมัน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 มีหลายปัจจัยที่มันทำออกมาคือในเรื่องประสบการณ์เรื่องหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วเกิดประสบการณ์ในแบบความเป็นเด็กแล้วทำได้มาถึงเลเวลเนี้ยแล้วรู้สึกว่าเขาโตไปเขาสามารถเป็นอาจารย์หรือแบบเขาสามารถแบบแบบ
อืม อืม ใช่จริงๆเจิ้นหนานก็ไปเป็น mentor หลายรายการแหละ
มาสอนได้เลยอะไรเงี้ย
เออ
เออคือจริงๆอะวง
อืม
RIIZE อะ คือด้วยความที่รายการนี้ดีกว่า We Are Blazing อะมันเป็นรายการที่ให้แต่โจทย์
อืม
อืม
แล้วก็จะโยนการบ้าน
ให้น้องไปจัดการ
ทำเอง
ใช่แล้วก็ หลังจากนั้นน่ะจะทำอะไรก็คือไปทำจะตีโจทย์นี้ออกมายังไงเลือกเพลงใครมาทำ rearrange แบบไหนแรปอะไรคือน้องด้วยความที่ไรมันมันมันรวมเด็กที่มีความสามารถ สิบเอ็ด คนมารวมกันอะ
อืม
อืม
น้องจะแบบทั้งมีทั้ง main ร้อง main dance main main rap อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีไอเดียเยอะเราว่าแล้วด้วยความที่น้องวงผู้หญิงอะก็เก่งเหมือนกัน
อืม อืมผู้หญิงเก่ง
เออจริง
เออก็
นะ
เก่ง
เก่งเหมือนกันใช่แล้วมันก็เลยกลายเป็นเรารู้สึกว่ามันเป็น
สวยด้วย
combination ที่ลื่นลื่นไม่ติดเลย
ใช่ใช่
จริง
ดีอ่ะ
ถึง
อืม
เออ
แม้ว่ารวมกันแล้วคนจะเยอะจนแบบเต็มเวทีเลยอะแต่ว่า
<laughs> แต่ก็เอ็น ซี ที
เออ
เออแต่ว่ามันมันลงตัวมากอย่างที่เพื่อนๆบอกคือแบบมันไม่ได้ดูว่ามีใครแบบแย่งกันหรือว่า
จริง
ใช่แล้วก็แล้วก็ด้วยความที่ทั้งวงของ
ยังไงเลยอะ
Rise แล้วก็วงน้องน้องวง
อืม
อืมน้องโฟร์เอ็กอืม
น้องผู้หญิงอ่ะ เขาก็จะมี airtime ให้กับแต่ให้กับวงของ
อ่า
เออถูก
เออคือเขาแบ่งเขา
อืม
มี
แบ่ง
แบ่ง
แต่ละคนได้
airtime กันดี
ท่อน
ออกมาทำท่อนนั้นๆของตนเอง
ใช่แล้วมันให้เห็นให้เห็นทุกๆคนอ่ะ
ใช่ใช่
เนาะแล้วก็อีกอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอันอันนี้มามาพูดถึงภาพรวมของโชว์นะคือเราว่าโชว์ที่น้องทำออกมาเนี้ยมันมันมันเล่าเรื่องได้เลยถึงแม้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเราปิดซับแต่เราดูแต่โชว์อะเราก็สามารถเข้าใจได้ว่า
อืม เรื่องราวมันคือยังไง
ในโชว์เนี้ยเรื่องราวมันคืออะไรแต่
อืม
ถูก
พอแต่พอแล้วพอพอมันมีซับอะเราก็ยิ่งจะเข้าใจเข้าใจมากขึ้น
เข้าใจมากขึ้น
อืม
เราชอบตรงนี้ที่มันแบบว่าด้วยด้วยความคิดของเขาอะมันถ่ายทอดออกถ่ายทอดโชว์ออกมาทำให้คนดูอย่างเราอะซึ่งอาจจะไม่เข้าใจภาษาจีนอะ
อืม
สามารถเข้าใจ
อืม
อืม
จริง
เข้าใจสิ่งที่เขาจะสื่อในในโชว์นี้ได้การต่อสู้กันระหว่างสองฝ่ายการแย่งชิงนู่นนี่นั่น
อืมถูก ใช่
อืม
กันอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นถึงอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ใน
แย่งชิงกุญแจ
อืม
โชว์แสงสีที่มันใช้มันก็บอกเล่าเรื่อง
อืม
ซาวมันด้วยเนา
ราวด้วย
ใช่
ะ
เราสวิตช์กล้องก็ดีนะแบบว่ามันเห็นแบบเห็น performance จริงๆอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าสวิตช์แบบกล้องแบบโฟกัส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 แล้วมันไม่ได้เห็นท่าเต้นไม่ได้เห็นอะไรเลย
ดี อืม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  ถูก อืม
แล้วเรารู้สึกว่าแบบ ทำให้เรารู้ว่าเด็กผู้หญิงจีนผู้ชายจีนคือแบบหน้าตาดีมากคือกรามชัดมากหน้าชัดอะเรารู้สึกเราชอบแบบด้วยความเครื่องหน้าเขามีความอะไรเงี้ย
โอ้ยหล่อมาก อืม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 
อืม
แบบจมูกเป็น
อืม
แล้ว
สันอะไร
แล้ว
คน
เงี้ยเลยอะ
ผิวแล้วคนจีนก็คือผิวดี
จีนหล่อแล้วหล่อเลยอ่ะ
ขาวมาก
เออแบบ
ขาวจั๊วะ
ผิวดีอ่ะ
ใช
เออหล่อโอ้โห
่
จริง
แบบไม่ไหวเลยอ่ะ
แล้วรู้สึกว่า ไปได้ไกลแน่ๆค่ะสองวงนี้เลย
อืม
นะปรบมือเลยค่ะแบบชอบ
ใช
จริ
่
จริง
ชอบชอบชอบ
งๆ ซึ่ง อี พี เนี้ยจริงๆมันจะเหลืออีก part หนึ่งก็คือ part นั้นน่าจะเป็นเป็น
อ๋อ
part ที่เหมือนแบบว่าให้ให้เลือกเพลงที่ มีความเป็นตัวเองเขาใช้คำว่าอะไรนะผลงานโดดเด่นของวงตัวเองเดี๋ยวเรามา
อ่า
อืม
ดูกันในคลิปถัดไปว่าน้องจะเลือกเพลงอะไรมาทำโชว์เนาะ
ใช่ ก็ติดตามกันในอีกอีกคลิปหนึ่งเนาะ
อืม
ถูก
ใช่
แต่คลิปนี้ก็เราต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าแล้ว
ต้อง
ใช่
กันเนาะครับผมยังไง
ถูก
อืม
ก็ฝากด้วยไลค์เนาะ
ฝากซื้อเออด้วยนะ
สื่อเออทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณสื่อทุกคนมากเลยกับช่องเราที่ตามติดตามช่องเรา
ใช่ สื่อเออน่ารัก
ใช่
ตลอดเลย
ตลอด
เรามาช้ามาอะไรก็คือรอกันตลอดขอโทษจริงๆคือคิวไม่มีเลยทุก
จริง
ใช
คน
อืม
ไม่มีจริ่ง
เพราะ
นะครับ
อาทิตย์หนึ่งเราถ่ายแค่ประมาณวันเดียว
ใช
ใช
ๆจ่ริง
สอ่งวันไม่เกิน
หนึ่งวันหนึ่งวันที่มาอัดก็คือ
อืม
ทบแทบเหนื่อยแทบสิ้นอยู่นะเป็นสิบคลิปอะทุกคน
เกินสิบคลิป สิบคลิป
จริง
เพราะ
ได้
แล้ว
ว่าทำงานประจำเป็นวันธรรมดาเนาะ
ใช่ใช่
ถูกแล้วมันตัดไม่ทันนะทุก
อืม
ใช่
ใช
คน
มาช้าแต่มานะค่ะยืนยันในคอนเซปต์นี้มาช้าแต่มานะ
่ ใช่ ยังไงก็ฝากด้วยครับ
ขอบคุณที่รอกันมาตลอดนะครับ
ใช่โอเค
ผมแล้วก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
แล้วเรายังมีอีกสามช่องทางให้ต่อกันนะครับทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watch My Channel ตรงนี้นะครับ
Watch My Channel
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบาย